สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะ
สวัสดีค่ะ
จะมารีวิวแก้วน้ำไม่ล้มค่ะ
นี่เราได้รับของส่งมาทางไปรษณีย์จากร้าน Family Bottle นะคะ เขาบอกว่ามันทำยังไงก็ไม่ล้มน้องพิมดูซิล้มไหมคะ
มันจุกกับพื้นไง
คือมันเจ๋งมากเลยอ่ะแบบว่าทำยังไงก็ไม่ล้มอ่ะไม่หกไม่หกทำไงก็ไม่หก
เฮ้ยแคมุนแกล้งเปล่า
ไม่แกล้งจริงๆไม่ล้มจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ถ้าอุ้ยโอ้อันนี้แรงสุดขีดไปตั้งใจไปหน่อยนะคะ
โอ้ย
มันจะไม่ล้มแต่ถ้าเกิดเราหยิบขึ้นมาตรงๆเบาๆ
เออ
อ๋อ
มันจะขึ้นมาอย่างเบามือมาก อย่างนี้ แต่ถ้าแบบ อย่างนี้ใช่ไหมเบาๆลองดูค่ะ ขอโทษนะคะไอ แล้วลองหยิบขึ้นเบาๆหยิบตรงนี้ค่ะหยิบตรงนี้ค่ะ เห็นไหมล่ะ
ทำไมอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ขึ้นอยู่ตรงนี้มันพื้น
มันเป็นกลไกค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าพอหยิบตรงข้างบนเนี่ยตรงนี้มันจะแบบ จึ๊บขึ้นมาเห็นไหมแต่ถ้าไปหยิบข้างล่างมันก็ยังดูดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เหมาะไว้ในรถมากเลยค่ะแคลมูนเวลา
มันจะได้ไม่ล้ม
ไม่ล้มค่ะเวลาแบบกระแทกรถชุ่ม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 
แต่ปากกระแทกรถทำไมพูดอย่างนี้ล่ะคะปลาเขาขับรถ
ชุ่มชุ่มชุ่มแบบนี้ค่ะไม่หก
อ๋อแล้วเราจะกินเราก็หยิบขึ้นมา
เออเจ๋งอ่ะ
เจ๋งวันนี้เมื่อกี้บอกว่าเด็กจิ๋วนิวทอยใช่ไหมคะไม่ใช่แล้วค่ะนี่เราก็ใส่กันป้องกันเปื้อนมาเต็มยศขนาดนี้เราจะทำ Slurpy ค่ะ ไม่ใช่เอาแก้วนี้นะพอดีว่าร้านเนี้ยเขาส่งมา2อย่างเลยเอามาเล่นให้ดูก่อนเดี๋ยวไปเอาแก้วมาให้ดูค่ะ
อ้าว งง
แก้วทำ
โอ้
น้ำเกล็ดน้ำแข็งเย็นเจี๊ยบ
ยน่ารัก เดี๋ยว ทำไมในนี้มันมีน้ำแข็งอยู่เหรอ
มันมีเจลก็คือว่าโอ้โหเย็นมากเราเอาไปแช่แข็งไว้ไม่ใช่ค่ะหมุนสิคะหมุนตรงนี้ค่ะ
เปิดไม่ออกค่ะ ไม่ใช่ค่ะเปิดตรงนี้
อ๋อเหรอเปิด อ๋อเขารู้ด้วยแม่ยังไม่รู้เลยไม่รู้ใส่ในนี้เห็นไหมคะคือในนี้จะมีเป็นคล้ายๆ
อ้าวทำไมเขารู้อ่ะ
เจลเก็บความเย็นตรงข้างๆแล้วเราไปแช่แข็งมันจะเย็นเจี๊ยบมากเลยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องดื่มลงไปใช่ไหมคะที่แม่เห็นนะแล้วเขาก็บีบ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 มันจะกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยค่ะ
ลองเลยค่ะมา
โอเคพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะหวานไปนิดนึงโอเคคนจุดๆๆให้เป็นสีชมพูเลยค่ะ
วีบ
อุ้ยลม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  ตืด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 
ผัก
เฮ้ยทำไมอะคะ
ทำไมคราวนี้ล้มแล้ว
ไม่ใช่อันไม่ล้มนี่อยู่นี่คน
อ๋อ
ทำไมไม่เกี่ยวกัน
หน้าตาไม่เหมือนกันค่ะไม่เกี่ยวกันค่ะเพียงแต่ร้านเดียวกัน
ชอบซึมค่ะ
เออทำไมเขาไม่ทำแก้ว
เฉยๆค่ะ
Slurpy แบบไม่ล้มเนอะ
อุ้ย <laughs> เทอย่าให้หกนะคะ เทลงไปเลยอุ้ยพอดีเลยค่ะแต่ว่าเวลาบีบมันจะล้นไหมคะอันนี้บีบต้องหกแน่นอนค่ะน้องขอออกนิดนึงนะคะ
ตักออกมาตักออก
ไม่ได้ค่ะ
ได้ค่ะไม่งั้นแม่บีบไม่ได้เนี่ยโอ
บีบเลยค่ะเร็วๆค่ะจิ๋วอย่างเงี้ยครับคุณใช่ไหม
้เร็วๆใครเป็นเกล็ดอุ้ยแม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วนี่ยังไม่ได้บีบเลยทำไมมันมีเกล็ดน้ำแข็งแล้ววะป้าดูดิ
เนาะ
จริงนี่
อ่ะบีบเลยแล้วบีบเลยบีบเลย
น้องไม่บีบแรงมากมันจะหกค่ะลูก
เทเอาหน่อยไหมจิ๋วเดี๋ยวมันหก
โอ้ต้องเทออกหน่อยอ่ะอ๋อเขาต้องห้ามใส่เยอะ อ๋อสักแค่นี้ เอาออกหมดเลยเหรอนะ <laughs> อย่าให้มันหกออกมานะลูก อ่ะจับเวลาเลยดีกว่าตอนนี้22ดูซิว่า
ทำไมมันเริ่มมีเกล็ดน้ำแข็งแล้วคะแม่
ไหน อุ้ยไหนยังไม่มีเลยบีบสิลูกไม่ใช่บีบไม่นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ squeeze squeeze อย่างเงี้ยค่ะมันต้องเร็วๆด้วยมั้ง
อืม
คือแม่กลัวมันหกแม่ว่าทีละหน่อยดีกว่า
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อหรือว่าเขาปิดฝาเอาปิดฝามันจะได้ไม่หกไง
อ้าว เออ
แล้วเราจะเปิดฝาทำไมอะคะ
<laughs>
นี่ไงเราก็ไม่ต้องกลัวหกเลยแล้วก็บีบใหญ่เลยบีบบีบบีบ
เออใช่
เนาะ ของพี่เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้ว
เหรอ
จริงนี่ไงเป็นเลยแป๊บเดียวเท่านั้น อ๋อแม่ทำอะไรผิดป่ะทำไมของแม่ไม่เป็นแบบพิมพ์เลยของพี่เป็นเกล็ดเลยอ่ะป๊าเป็น
<laughs>
น้องหมุนทั่วๆค่ะ
เกล็ดเลยอ่ะ
อ๋อเขามีเทคนิคเทคนิค
อ๋อต้องหมุนหมุนงี้ด้วยเหรอคะนี่แล้วแก้วนี้ก็มีให้ช้อนมาด้วยนะคะไว้ตัก อ๋อต้องไงนะอย่างนี้เหรอ <laughs> เดี๋ยวแม่จะทำจังหวะเดียวกับพิมพ์ของแม่ฟองฟ่อนเลยอะค่ะ ทำไมอะฟองนมเหรอคะ เดี๋ยวแม่ขอดูผลงานนิดนึงนะหลังจากบีบไปนิดนึงแกะก่อน
เนี่ยเป็นเลยอ่ะ
ของน้องพิมพ์เป็นน้ำแข็งหมดเลย
เออ
อุ้ยใส่เพิ่มไหมลูก
บีบแป๊บเดียวเองอ่ะ
เอามาใส่เพิ่มไหมจะได้เป็นเยอะๆนั่นน่ะสิใส่เพิ่มแล้ว
จะเจ๊งกระบองวะฮะ บีบเลยแล้วบีบเลย
บีบเลยบีบเลย
ไม่ออกแกมือไม่เป็นเหรอคะ
ของขมุนไม่เป็นของขมุนเปิดไม่ออกด้วยซ้ำทำไงดีคะ
ติดยังไงนะ
ของแม่หายไปหมดเลยอะค่ะ
ไหน ใส่น้อยเกินมั้ง
หรอ
มันไม่โดนข้างบนเลย
อุ้ยน้องพิมพ์ตั้งใจทำมากเลยแล้วแบบเขา work ไงดูหน้าเขามุ่งมั่นเป็นเกรดใหญ่เลยอ่ะป๊าหรือเขาที่ป๊ามันมีปัญหาคะ
<laughs> เออ
เอาตายแล้วแม่บีบภาษาอะไรหัวออกมาหมด
เอา
แม่ปิดฝาไม่แน่นหรอ
เอาไม่ปิดแชทก่อน
ขอโทษค่ะเละเลย
เย้ สำเร็จแล้วของ
ของน้องพิมพ์สวยงามเอาแม่เอาช้อนมาให้ค่ะ เดี๋ยวนะเปิดให้นี่หมุนอย่างนี้อุ้ยป๊า
ไหนครับไหนครับ
นี่เดี๋ยวจะตักให้ดู เป็นไอติมเลยอ่ะ
โอ้ยบีบแป๊บเดียวเองเนาะ บีบประมาณกี่นาทีอะ
บีบเท่าไหร่ลูกมันไม่ถึง5 นาทีแป๊บเดียวขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
3-5 นาที
นี่แต่มันของเด็กจิ๋ว
ทำไมคะ
มันยังเป็นน้ำนิดหนึ่งเลย
อ๋อก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น Slurpy ไงเกล็ดผสมน้ำแต่ของแม่เนี่ย
โอ้แบบนี้ถึงจะอร่อย อืม ยีฉันหลอดดูดก็ได้ เจ๊งเหรอฮะ
ไม่สำเร็จอ่ะ
น้ำเปลวๆค่ะ
จริงเหรอ
เนี่ยอันนี้มันเป็นหลอดด้วยนะคะ
เดี๋ยวนะเปิดก็ไม่ออกเลย
อร่อยไหม
มันเป็นหลอดด้วยค่ะเคมูล
มันเป็นหลอดใช่อันนี้ดูดก็ได้ดูดก็ได้ตักก็ได้เป็น
เฮ้ยเด็กจิ๋วฮะโชคดีที่หนูเปลี่ยนนะตอนนั้นหนูจะช็อกโกแลตใช่ไหมเย
อะไรนะคะ แม่ว่ามันมีปัญหาที่ช็อกโกแลต้เพราะอะไรรู้ไหมตัว
หรือแก้ว
ไม่ใช่หรอกแม่แก้วมันเหมือนกันแม่ว่ามันมีปัญหาที่ตัวช็อกโกแลตอ่ะ
เหรอ
แช่พร้อมกันด้วยค่ะ
ดูสิ
เมื่อกี้เรียกกรุ๊ป ไปลองนวดของแคมูลแล้วเหมือนถ้วยของแคมูลไม่เย็นค่ะ
จริงเหรอเอารู้ว่าแม่มือร้อน
เออ
แม่มืออุ่นเหรอแม่จะต้องไปถามทางร้านนะคะว่าแม่ทำอะไรผิดไปเดี๋ยวถ้าคนทางร้านได้ดูคลิปของเราช่วยบอกด้วยนะคะว่าคือแม่ทำอะไรผิดไปคะทำไมมันไม่เป็นเกล็ด
เสียไหม ไหนแคมูลเทมก็เป็นน้ำเลยฮะหรือมีความเป็นเกล็ดอยู่บ้าง
มันเป็นน้ำเลยอะค่ะเนี่ยเปลวเจลเดี๋ยวนะทำไมอะคะ
ทำไมคะ
เดี๋ยวนะแม่ลองบีบเหลือน้อยๆสิ มันไม่มีวี่แววเลยอะแต่ครั้งแรกลงไปเหมือนจะมีวี่แววแล้วอยู่ดีๆ
<laughs>
แม่เทเข้าเทออกหรือเปล่าอะ
เออแล้วแคมูลเปิดเล่นบ่อยๆด้วย
มีแม่ ใช่
เย้เด็กจิ๋ว
แง่
เย้บ๊ายบายครับ
ขอกินบ้างขอกินบ้าง